สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ มีรถมือ 2 เข้ามาเยอะมากนะช่วงนี้นะครับ3-4 วันที่ผ่านมาเข้ามาประมาณสัก 30 ถึง 40 คันเลยนะครับแล้วก็มีราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทมีนิสสันมาร์ชนะปีประมาณ 13 ราคา130,000นะครับมี Vios ปี 13 ราคา 180,000นะแล้วก็มี Vios TRD นะครับคันนี้นะมันเข้ามาพักนึงแล้วแหละนะครับปรับลดราคาลงอ่ะ ลดราคาลงกว่า 40,000 บาทนะใครสนใจ Vios นะครับไว้ขับอึดๆถึกๆทนๆนะครับไว้ใช้งานสวยๆคันนี้นี่ผมแนะนำเลยนะเป็น Vios ที่เป็น TRD นะครับโฉมนี้ปี 13 ไมล์ก็ไม่เยอะนะครับไมล์ประมาณ 110,000นะครับรถปี 13 ไมล์ 110,000 เฉลี่ยใช้งานปีละหมื่นโลเองนะครับวิ่งไม่เยอะปีละหมื่นโลเดือนละ800กว่าโลอ่ะนะครับเดือนละ800กว่าโลวันหนึ่งก็เท่าไหร่20กว่าโลนะครับรถวิ่งไม่เยอะนะครับรถใช้งานไม่เยอะไม่ช้ำรถสวยนะครับแล้วก็มีจอนะครับมีจอทัชสกรีนให้แล้วเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆได้เลยนะครับขออนุญาตนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูรถเข้าใหม่นะใครรอรถเข้าใหม่รอสักพักหนึ่งมี CHR Hybrid ราคา 500,000 ต้นๆเข้ามานะครับมี New Altis เข้ามาเพียบเลยมี Vios นะครับทั้ง Mid ทั้ง High เข้ามาเยอะมากนะครับ Vios Mid High ปีประมาณ 19-20 เนี่ยราคาเริ่มต้น 300,000 กลางๆผ่อน 5,000 กว่าบาทมีนะครับแต่เดี๋ยวให้ดูคันนี้กันก่อนคันนี้ Vios 1.5 TRD นะครับแต่งให้แล้วเดิมๆนะแต่งให้แล้วเดิมๆโคมไฟใสๆเงาๆใหม่ๆครับมีสเกิร์ตให้มีล้อแม็กลาย TRD 15 นิ้วแบบนี้ให้นะคันนี้ไมล์ 110,000 นะครับไมล์ 110,000 เฉลี่ยใช้งานต่อวัน ต่อเดือนเดือนละ800 โลภายในครับนี่ภายในสวยๆมีกล้องถอยนะครับมีจอทัชสกรีนให้แล้วแบบนี้นี่มีจอทัชสกรีนให้ นะครับมีจอทัชสกรีนให้ไมล์แค่110,000นะสวยๆอย่างนี้ครับได้เบาะหนังนะลาย TRD นะครับแบบนี้เลยนะข้างๆก็บุเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับเป็นตัวแต่งอ่ะนะเป็นตัวแต่งเป็นตัว TRD โรงงานเขานะครับเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังหมดแล้วนะ TRD เนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังนะครับได้ชุดแต่งแต่คันนี้นะเจ้าของเดิมนะมีติดในส่วนของพวกกล้องนะครับพวกจอมาให้แล้วนะรถสวยน่าใช้ครับ มีสเกิร์ตมีสปอยเลอร์ราคาแค่ 199,000 ครับกำเงินมานะ 200,000 ทอนร้อยทอน1,000รับรถขับไปเลยนะครับเดี๋ยวปรับสภาพให้ขายเป็นพร้อมใช้ทุกคันที่เพชรยนต์ครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับดูแลช่วงล่างให้ยางไม่พร้อมดูแลให้นะครับเบรกไม่พร้อมดูแลให้ขายเป็นรถสวยสภาพพร้อมใช้แวะมาดูคันแรกคันนี้ 199,000 สนใจทักมาหาผมได้โดยตรง 0659513374 ไลน์ครับ SI PEK 152 นะครับ Altis มีเพียบเลยเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับให้ดู Vios คันนี้ก่อนป้าเดี๋ยวเราไปดูเก๋งเล็กกันนะครับมีเก๋งเล็กเยอะมากนะนี่เซียสคันนี้แค่2ประมาณ 202,000นะครับใครอยากได้เซียสนะปีประมาณ17 แบบนี้ก็มีอีโคคาร์เครื่อง 1,200 นะครับ Vios นะครับยาริสนะครับ Vios ยาริสเพียบเลยมาสด้านะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับแคปจอทักมาหาผมได้นะตรงนี้เดี๋ยวจะมาดูกันนะแต่เดี๋ยวขอเดินไปฝ่าย service ฝ่ายช่างมีรถเข้าใหม่นะครับแจ๊สเจอหนึ่งนี้ถ่ายไปหลายรอบแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังอ่ะคันนี้ก็ปรับลดราคาลงนะครับเราพาดูรถปรับลดราคาลงก่อนตะกี้เราดู Vios เนี่ยราคาป้ายนะ 239,000 เหลือ 199,000 ลงไป 40,000 แต่คันนี้นะครับลงไปเยอะเหมือนกันเดี๋ยวดูราคาก่อนคันนี้ราคาป้าย 249,000 นะครับ 1.5 รุ่น E สีแดงนะครับไมล์ประมาณแสนกว่าๆไมล์เท่าไหร่ไมล์160,000นะคันนี้เคยติดแก๊สครับแต่ว่าแจ้งถอดแล้วติดแก๊สแต่แจ้งถอดในเล่มแล้วนะครับถูกต้องนะครับคันนี้ปี 13 แต่ได้โฉมใหม่เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ VVTi เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันแต่เปลี่ยนโฉมแล้วคันนี้ 1.5 รุ่น E ไมล์160,000ครับราคาป้ายอยู่ 249,000 เอาไปผมขายเท่าไหร่ดี 219,000 ไปลดไป 30,000 219,000 บาทจบใครสนใจทักมาครับ 065-951-3374 นะคันนี้ปรับราคาหั่นสดๆเลยนะครับ249เหลือ219อ่ะนะครับภายในก็สวยงามนะครับเบาะลายกราฟิกนะครับเท่ๆสีน้ำเงินสภาพดีนะเครื่องไม่ช้ำนะครับสภาพดีเครื่องไม่ช้ำใครสนใจทักมานะครับ SI PEK 152 สีแดงนะครับเป็นสีเฉพาะทางเลยนะใครชอบคือชอบเลยใครไม่ชอบคือไม่ชอบเลยรอคนที่ชอบอยู่ 219,000 ได้ Vios ขับเท่ๆไปจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้สนใจทักมานะครับนี่มีอีกเพียบเลยนะครับรถเข้าใหม่เยอะนะครับรถเข้าใหม่เยอะคันนี้ก็เข้าใหม่นะเป็นตัว RS นะครับเข้ามาใหม่เหมือนกันนะสำหรับคันนี้ นะสำหรับ HRV ตัว RS นะราคาไม่แน่ใจประมาณ 4-5 แสนเนาะประมาณนี้นะครับก็ชุดแต่งมีให้แล้วนะครับเผื่อคนชอบเนาะแต่งหน่อยๆแบบนี้มาครับดูคันต่อไปนะคันนี้อัลติสครับไมล์เสร็จไมล์70,000คันนี้นะแต่ผมมีไมล์มีเข้ามาใหม่อะไมล์60,000นะราคาเท่ากันเลย 410,000 บาทนะครับปี 19 ไมล์62,000นะครับไมล์62,000โฉม minor change นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผ่อน 6,900 ไมล์62,000มีนะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสนใจทักมาได้ 065-951-3374 ครับคันนี้ก็เข้ามาใหม่นะรีโวนะครับรีโวนะเป็นตัวเตี้ย Smart Cab นะครับยังไม่ติดจองนะคันนี้เกียร์ออโต้ครับใครอยากได้รีโวตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยนะแต่เป็นรุ่นเริ่มต้นเป็นตัว J นะครับล้อกระทะแต่เดี๋ยวมีฝาครอบให้นะครับฝาครอบแบบข้างหลังอะนะครับคันนี้ครับไมล์ 80,000 ปี 19 นะครับ เป็นตัวแคปเตี้ยออโต้รถบริษัทมือเดียวปลดระวางปี 19 ครับ ปี 19 ไมล์ 83,000 359,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 นะครับ คุณได้แคปเตี้ยนะออโต้นะครับ แบบนี้นะนี่ให้ดูเกียร์บอกเขาถอดเป็นหนุนอยู่นะ นี่เกียร์ออโต้นะครับ ใครอยากได้ทักมา มีแคลรี่บอยให้ครบแล้วนี่ มีแคลรี่บอยแบบนี้ให้พี่ๆครบแล้วนะครับ สนใจทักมาได้ 065-951-3374 ครับ มาดูคันต่อไปคันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับสำหรับ CRV ปี 12.13 ครับ 2.4 EL ขับ 4 369,000 ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 7,000 กว่าบาทนี้ได้ปี 13 นะ CRV ขับ 4 ตัวท็อปครับ 2.4 EL แบบนี้เพชรยนต์ก็มีนะขอดูคันนี้ก่อน คันนี้ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันนะครับสำหรับ CRV หลุดจองมานะคันนี้นะครับ CRV 2.0e ขับ 4 ครับนะ 4 wheel นะคันนี้นะ 4 wheel นะครับและที่สำคัญไมล์แค่70,000คันตะกี้ไมล์130,000นะ CRV คันตะกี้ไมล์130,000คันนี้ไมล์70,000ครับนี่คันนี้ไมล์แค่70,000นะครับใครสนใจทักมาได้ 065-951-3374 ไลน์ครับ @PEK152 ไมล์77,000ปี 13 ครับ 2.0e ขับ 4 นะครับอยากได้ CRV แบบขับ 4 แบบนี้เพชรยนต์จัดให้นะเพชรยนต์มีให้พี่ๆครบนะครับมาดูคันต่อไปครับคันนี้จะเป็นในส่วนของ Vios นะครับ Vios ตัว High นะท็อปสุดของรุ่นครับไมล์ประมาณ 110,000นะปี 19 ไมล์ 110,000นะป้ายแดงมาเกือบ 800,000ละตอนนี้ 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 ต้นๆนะครับ Vios แบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 ต้นๆได้กล้องถอยจอ touch screen ล้อแม็กลายพิเศษลายเท่ๆแบบนี้ดูภายในคอนโซลดำแดงเบาะดำแดงใบปอศูนย์ห้อยอยู่ครบๆครับ Vios นะครับราคาเริ่มต้น 300,000 ต้นๆเพชรยนต์มีเข้ามาใหม่ปี 19 ตัวมิดนะตัวมิดจะไม่ได้ล้อลายนี้นะครับแล้วก็เบาะมันจะเป็นเบาะหนังดำล้วนแต่กล้องถอยจอ touch screen มีถ้าเป็นตัวมิดเนี่ยราคาเริ่มต้น 349 ไมล์ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็คันนี้ครับไม่ดูไม่ได้นะครับไม่ให้ดูไม่ได้นะคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยพี่เขากำลังถ่ายรูปอยู่ใครรอนะสำหรับ S Sport นะครับไม่รู้ออปชั่นหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูหน่อยปี 17 ครับคันนี้ไมล์ 200,000 ไมล์ 200,000 ครับS Sport Option รถบ้านครับไมล์ 200,000 มีกล้องถอยมีจอ touch screen เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะครับมีกล้องถอยจอ touch screen แล้วคันนี้นะครับราคาเพียงแค่ 389,000 ไมล์ 202,000 ประมาณเนี้ย 201,000 202,000นะใครขับนะรวยๆเห็นไหมมีสติ๊กเกอร์อยู่รวยๆนะครับทะเบียน 1429 1.8 S Sport Option ไมล์ 200,000 389,000 389 ผ่อนประมาณ 7,000 ต้นๆนะครับได้ล้อแม็กลายนี้เนาะ S Sport เนี่ยลูกค้าหากันอยู่แล้วนะผมขอดูเลขไมล์หน่อยนะครับพี่ 210,000อ้าว ไมล์201,000ไมล์201,000ถามว่าเยอะไหมเรียกว่าท่วมดีกว่า เรียกว่าไมล์ท่วมเลยนะแต่นะครับเอาไปใช้งานต่อได้ครับ389เนาะคันนี้ 389,000นะ S Sport สีดำเท่ๆสนใจผ่อน 7,000 กว่าบาทรีบจัดได้เลย 0659513374 ครับนี่คันนี้ก็เข้าใหม่นะ2268อ่ะ CHR แล้วได้เป็นตัวไฮบริดนะครับ CHR ไฮบริดคันนี้เดี๋ยวผมขอดูภายในก่อนนี่ไมล์ 30,000ครับรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ปรับแล้วนะไมล์ 30,000นะมันจะเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ เขาเรียกว่า Last Minor Change ปีประมาณ20 22ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับดูสคบก่อนรถเพิ่งเข้านะครับเมื่อวานนี้นะแต่มันแทบไม่ต้องทำอะไรเลย 749,000นะปี22จด23ไมล์ 33,000 749,000นะครับเป็นตัวไฮบริด นะครับเป็นตัวไฮบริดนะชื่อรุ่นเนี่ยเขา จะเรียกใหม่แล้ว นะครับชื่อรุ่นเนี่ยเขาจะเรียกใหม่แล้วนะมันจะเป็นรุ่นเนี่ย 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับ 1.8 Hybrid Premium Safety 749,000 นะครับนี่สวยๆนะใครสนใจทักมาได้นะครับ Premium Safety นะครับตัวท็อปสุดแล้ว 0659513374 Line ID PEK152 ได้ Black Top ด้วยได้ไมล์ 30,000นะครับแล้วคันนี้ครับไม่ให้ดูก็ไม่ได้นะเพิ่งเข้ามาเลยสำหรับ CHR นะครับทะเบียน 3855 สีน้ำเงินแบบนี้ฟ้าน้ำเงินนะครับหลังคาดำ Black Top ปี 19 ครับตัว Minor Change ปี 19 ครับตัว Minor Change ไมล์รู้สึกว่า 60,000 ราคาโคตรดีครับ Hybrid High นะท็อปสุดราคาเพียงแค่539,000ผ่อน 9,000 ต้นๆผ่อนประมาณ 9,300 อะไรประมาณเนี้ยนะแต่คุณได้ไฮบริดและได้ไมล์ 60,000 สีนี้สวยครับเป็นสีเฉพาะเหมือนกันใครชอบชอบเลยใครไม่ชอบคือไม่ชอบเลยนะภายในสีดำกล้องถอยจอ touch screen navi มีครบเบรกมือไฟฟ้านะครับเบาะหลังพับได้อเนกประสงค์สุดๆนะครับเบาะหลังพับได้นะพับราบแบบนี้นะใครชอบชอบเลยนะสีน้ำเงินแบบนี้ราคาดีครับราคาดีครับย้ำนะคันนี้ 539,000 ได้ Minor Change ปี 19 Minor Change คืออะไรนี่ล้อถ้าล้อลายนี้จะเป็น Minor Change ปี 19 ถ้าล้อลายถ้าเป็นตัว High เป็นล้อดำอ่ะจะได้เป็นปี 18 หรือถ้าเป็นล้ออัลลอยจะเป็นตัว Mid นะครับอันนี้ได้ตัวท็อปสุดครับสวยงามน่าใช้สีน้ำเงินนะครับไมล์ 60,000 539,000 ได้ปี 19 บอกเลยว่าคุณได้ปี 19 ในราคาปี 18 อ่ะแล้วคุณได้ตัวท็อปนะตัว High นายคอให้คันหนึ่งนะราคาประหยัดราคาถูกแบบนี้ครับ Camry Hybrid ปี 21 ครับไมล์ 90,000 คันนี้ ราคา 929,000 นี่คันนี้คอร์ส ใครอยากได้นะรถที่ ต้องบอกเลยว่าโคตรใหม่นะครับ ปี 22.23 ไมล์ประมาณเท่าไหร่ 40,000 มั้งวันนี้คันนี้ไมล์มา 40,000 นะครับสำหรับคอร์สนะครับ เป็นตัว Hybrid Premium Safety ท็อปสุดแล้วนะราคา 879 นะครับ ผ่อนประมาณ 15,000คอร์สตะกี้ผ่อนประมาณ 15,000นะครับ สนใจรุ่นอื่นๆ ทักมาได้นะ อันนี้พามารับชมรถเข้าใหม่ สดๆ ร้อนๆ แบบนี้นะครับ พามาชมรถเข้าใหม่สดๆ ร้อนๆ แบบนี้มาดูคันนี้กันดีกว่านะ Vios นะตัว High ครับ คันนี้เลขไมล์102,000 ครับ 379,000 Vios High ทะเบียน 6453 ครับ ราคา 379,000 ผ่อน 6,000 ต้นๆ นะครับ ไมล์100,000 100,000กับอีก 2,000 สนใจทักมาได้ Fortuner มีนะครับ CRV คันนี้ก็เข้ามาใหม่CHR ขออภัย CHR เข้ามาใหม่นะครับคันนี้ นี่เผื่อใครสนใจนะครับ ราคายังไม่รู้นะ น่าจะ4-5 แสนนั่นแหละนะ มันดูแต่งมาหน่อยนะ ก็ถือว่าเป็นรถเฉพาะทางนะครับ บางคนไม่ชอบแต่งก็ข้ามได้ข้ามนะครับ ใครชอบแบบแต่งให้แล้วก็มาจัดคันนั้นได้ มาผมขออนุญาตนะครับ พามาชมโซนนี้กันต่อนะ โซนนี้เก๋งเล็กแล้วตะกี้เราดูรถเข้าใหม่นะครับ อันนี้เรามาดูเก๋งเล็กนะครับ ตัวสมาร์ทไมล์หมื่นคันนี้ตัวสปอร์ตปี 23 นะ ยาริส5ประตู คันนี้ไมล์18,000ครับ4แสนเท่าไหร่4 439ป่ะหรือ 449 449 ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ ไมล์30,000 469 ผ่อนประมาณ 8,000 7,800 8,000 ประมาณนี้นะครับมาด้า2ครับ ตัวท็อปเลยคันนี้นะครับ 419อ่ะตัว S Letter นะครับ ตัวรองท็อปไมล์30,000 ปี 21 ครับ 419,000 Honda Jazz นะครับ ตัว V นะคันนี้ปี 19.20 ไมล์92,000ครับ คันนี้ 399 ผ่อน 6,700 นะ ใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับ สามารถทักมาผมได้โดยตรงนะครับ เป็กครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่ 0659513374 Line ID PEK152 นะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับ อยากจัดคันไหนคุณทักมาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยินดีให้บริการในการจัดไฟแนนซ์นะวันนี้นะครับ ได้ดูรถเนาะแสนกว่าบาทนะครับ มีมาด้านะมีนิสสันมาร์ชนะ ราคาประมาณ130,000นะครับ ปี 13 1.2 E มีนี่คันนี้ไมล์49,000 คันนี้ไมล์49,000 กิโลนะครับ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางปวศูนย์ครับ 510,000 บาท ผ่อน 8,600นะ New Altis ปี 19 นะ คันนี้ก็น่าใช้นะครับ ราคาดีนะ เราสวยมากไมล์น้อยด้วยนะ ส่วนคันนี้ครับไฮบริดมีไมล์73,000ไฮบริดปี 20 ครับไฮบริด Entry 559,000 ผ่อนอยู่ 9,300 กว่าผ่อน 9,300 กว่านะครับ ได้ขับไฮบริดเป็น Altis แบบนี้นะครับ มีให้นะครับอ่ะมาดูคันต่อไปเดี๋ยวคันไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมพาดู คันนี้ครับ ตัว 1.6 รุ่น G โฉม new ครับ ราคาประหยัดเลย ทะเบียน 7330 นะ 459,000 ผ่อน 7,700 นะครับ ไมล์150,000ปี 19 คันนี้ 1742 เดี๋ยวขอดูราคาคุณดูเลขไมล์ก่อน คันนี้ 479 ไมล์ 101,000 นะ คันนี้ผ่อนประมาณ 8,100 นะครับ คันนี้ผ่อนประมาณ 8,100 อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ใครสนใจนะครับ รุ่นไหนคันไหน ทักมาได้นะ เพชรยนต์ครับ มีรถมือ 2 ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่า 400 คันนะก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะการอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ